เราพบกันด้วยการปฏิบัติธรรมทุกคนเจริญสติมีสติดูกายดูจิตของตนเอง แล้วการพบกันเรื่องอื่นก็ดีไปเอง ไม่ต้องไปคิดจะแก้อันโน้นอันนี้แม้แต่ตัวเราก็เหมือนกัน คิดว่าจะเอาอย่างนั้นคิดว่าจะเอาอย่างนี้ จะทำให้ได้อย่างนั้นถ้าไม่ได้ก็จะเสียเวลาอย่าไป เข้าถึงตัวปฏิบัติ วิธีใดที่เราจะมีสติเห็นกาย สร้างสติไปในกาย อันนั้นเป็นบุพกิจบุพกรเบื้องต้น ในการศึกษาในการปฏิบัติ แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะค่อยดีไปแม้จะมีศัตรูคู่อริ คนอิจฉาพยาบาทก็จะค่อยดีไป ถ้าเรามาพบกับตัวเองโดยการปฏิบัติธรรม มาพบกับตัวเองโดยการปฏิบัติธรรมเอาตัวปฏิบัติเป็นผู้ชีวิตกับเราไปก่อน แม้ว่ายังไม่มีเพื่อนไม่มีมิตรก็ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งไปแก้อย่าเพิ่งไปหา อันนั้นมันจะเกิดขึ้นที่หลัง แล้ววิธีปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด มีความรู้สึกตัวอยู่ที่กายกายก็มีจริงๆมีความรู้อยู่สึกตัวที่กายจริงๆอย่าเพิ่งไปเอาผิดอย่าเพิ่งไปเอาถูก อย่าเพิ่งไปกลัวทุกข์อย่าเพิ่งไปอยากได้สุข ไม่ต้องไปเป็นอะไรกับมันละความรู้สึกตัวนี่มันมาเหนือเมฆ มันมาเหนือแม้แต่ทุกข์เราก็ขี่คอความทุกข์ความรู้สึกตัวมันเป็นอย่างนั้น แม้มันมีสุขก็ขี่คอความสุข มันมีผิดก็ขี่คอความผิดมันมีถูกก็ขี่คอบนความถูก มันเป็นอะไรเราก็อยู่ขี่บนคอเขา ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอะไรความรู้สึกตัวไม่พาให้เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ได้พาให้เราเสียเวลาเวลา เราก็ อยู่เหนือทุกอย่างไปก่อนรู้สึกตัวรู้สึกตัว มองอะไรมองแบบเหนือเมฆสักหน่อย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นความรู้สึกตัวเนี่ย มันมาเหนือเมฆเหมือนกันมันไม่เปื้อนไม่เปื้อนกับอะไรดอก มันไม่เป็นสุขเป็นทุกข์กับอะไรมันไม่ได้มันไม่เสียมันไม่ผิดไม่ถูกกับอะไรมันมีแต่ความรู้สึกตัวมีแต่ความรู้สึกตัว มันเป็นอย่างนี้คำว่าสติเนี่ยสติสัมปชัญญะยิ่งมาบวกเข้ากับกายมาบวกเข้ากับจิตที่ เจตนาแล้วก็เห็น กายเขาก็แสดง ใจเขาก็แสดง เขาไม่หลบไม่ลี้ไปไหนดอกแสดงก็แสดงแบบโง่โง่ ก็ต้องมีสติเห็น เห็นชัดจึงสุดเห็นสุขก็เห็นว่าเป็นสุขเห็นทุกข์ก็เห็นว่าเป็นทุกข์เห็นร้อนเห็นหนาวก็เห็นว่าเป็นร้อนเป็นหนาว เราก็เห็นเรื่อยไปเห็นเรื่อยไปอะไรที่เขาแสดง เขาแสดงหลายครั้งหลายหนก็เหลวไหลทั้งนั้นแหละ เมื่อเราไปดูหนังเรื่องเดียวสองรอบสามรอบ หรือเหมือนกับวิทยากรอบรมนักเรียน ที่ไปอบรมที่ไหนก็เอาเรื่องเก่าเรื่องเก่าไปอบรม นักเรียนเขาก็รู้ล่วงหน้าแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็เบื่อ มันก็เบื่อไม่อยากฟังไม่อยากสนใจ ก็เป็นอย่างนั้นเราเห็นตัวเราหลอกตัวเรา เราเห็นตัวเราทำให้เราเป็นทุกข์เราก็ถูกความทุกข์หลอกเราเห็นตัวเราทำให้เราเป็นสุขถูกความสุขหลอก ถ้ามีสติมันหลอกไม่ได้ถึงไหนดอก เหมือนคนที่หลอกเรานะมันหลอกไปได้ไหมถึงไหน แต่มันก็จะมีปัญญาตรงนั้นด้วย การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรม มันเป็นไปทำนองนี้ อันอื่นมันจะค่อยดีไป ก็ต้องมีบทบาท มีผจญภัยมีอะไรเยอะแยะ เหมือนกับพระเอกนางเอกที่เขาเป็นพระเอกนางเอกเขาต้องผจญภัย เขาจึงได้ชื่อว่าพระเอกนางเอกแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแทบจะเสียผู้เสียคนอะไรแทบจะเป็นยังไงหลายอย่าง เราจึงได้เป็นพระเอก เราก็เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมีรสชาติตอนที่มัน หลุดมันพ้น มันทุกข์มันเห็นทุกข์มันพ้นทุกข์ ความพ้นทุกข์มันก็มีรสชาติตรงนั้นด้วยการเห็นทุกข์ก็มีรสชาติ ไม่ใช่อยู่เฉยๆเห็นแต่ความสุขไม่ใช่ ถ้ามีสุขก็รับรองว่ามีทุกข์คู่กัน ถ้ามีหลงก็รับรองว่ามีรู้คู่กัน มีผิดก็รับรองว่ามีถูกคู่กัน ไม่ต้องไปสยบกับอันใด มาแบบเนื้อเนื้อแบบผิดแบบถูกก็เนื้อมันแล้ว รู้สึกตัวไปตะพื้นตะพือไป เราก็สร้างความรู้สึกตัวตะพื้นตะพือไป แล้วเราก็สร้างได้เราก็สร้างได้ วัตถุที่มาสร้างก็มีเจตนาลงไปใส่ใจลงไปมีสติลงไป แล้วก็ไม่ใช่คุมตะพื้นตะพือ ถ้าคุมตะพื้นตะพือก็ไม่รู้จักตัวเอง การที่ไปสู้ไม่ใช่สู้กับตัวเอง ตัวเราเนี่ยไม่มีตรงไหนที่น่าไม่มีตรงไหนที่ได้ไปสู้หรอก มีแต่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง บางคนไปสู้กับตัวเอง ไปสู้กับความทุกข์ไปสู้กับความหลง ไปสู้กับ ความง่วงเหงาหานอนไปสู้กับความคิด ไม่ได้สู้นะปฏิบัติธรรมเนี่ยก็แต่มีสติมันเหมือนกับดีดนิ้วมือ เหมือนกับดีดนิ้วมือเรียกกัน มีสติมันเห็นอะไรก็เท่านั้นแหละ รู้แล้วรู้แล้วเพราะว่ารู้แล้วรู้แล้วมันสะดวกกว่าอย่างอื่น แต่ว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้มันไม่สะดวก ทำไมเราจึงทุกข์ทำไมเราไม่รู้มันไม่สะดวก ถ้าว่ารู้แล้วมันไม่รู้ก็รู้แล้วมันรู้ก็รู้แล้ว มันสุขก็รู้แล้วมันทุกข์ก็รู้แล้วนะสะดวกสะดวก เห็นแบบสะดวกสบาย มันหลงก็รู้แล้วคือความหลง มันสุขก็รู้แล้วคือความสุขมันทุกข์ก็คือรู้แล้วคือความทุกข์ สะดวกสบายคำว่ารู้แล้วรู้แล้วนะ เป็นภาษาที่ง่ายๆเป็นภาษาเอามาใช้กับชีวิตของเราเป็นตัวเฉลยแล้วสติสัมปชัญญะมันก็เป็นเช่นนั้นนะ มันเฉลยแบบนี้มันรู้แล้วรู้แล้วมันว่าอย่างนี้นะ ความรู้แล้วมันเบาจะยิ้มก็ได้ ยิ้มหัวเราะความทุกข์ก็ได้ ยิ้มหัวเราะความสุขก็ได้ยิ้มหัวเราะความโกรธก็ได้ก็ว่ารู้แล้วนะ มันเบาๆหรอกนะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันหนักๆสักหน่อย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้มันหนักนะ แม้แต่เกิดความกลัวความอะไรชอบไม่ชอบมันไหนรู้แล้วมันชอบก็รู้แล้วมันไม่ชอบก็รู้แล้ว มันเกิดได้จริงๆอ่ะสิ่งเหล่านี้มันเกิดได้กับกายกับใจของเรา แปดหมื่นสี่พันอย่าง มันเป็นอย่างนั้น มันเป็น สิ่งที่สัมผัสอะไรก็ได้กายของเราใจของเรา แต่เราจะดูจะแลจะรู้จะศึกษาเขาก็ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้แหละเห็นทั้งสุขเห็นทั้งทุกข์นะเห็นทั้งผิดเห็นทั้งถูกนะ เห็นหมดทุกอย่างที่มันแสดง มันแสดงเหมือนเหมือนกันชีวิตเรา เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ว่าแต่เราดูตัวเราถ้าเราดูตัวเรา ก็เท่ากับกระจายอำนาจการปกครอง ไม่ใช่ว่าการปกครองกระจายอำนาจเราตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.เอาตั้งกรรมการเอาตั้งไวยาวัจกรเอาตั้งผู้ช่วยอันตั้งเลขา อันนั้นไม่ใช่กระจายอำนาจตามความเป็นจริงกระจายอำนาจตามความเป็นจริงคือไม่สติดูแลตัวเองให้คนไปดูแลตัวคุณเราเองอำนาจก็อยู่กับคุณ คุณจะแก้อะไรก็ต้องแก้ตัวคุณ คุณอย่าเพิ่งไปแก้คนอื่นถ้าคุณแก้ตัวคุณได้แล้ว คุณเห็นตัวคุณ ทุกแง่ทุกมุม จนคุณหลอกตัวคุณไม่ได้ นั่นแหละกระจายอำนาจ ถือว่าเบ็ดเสร็จอำนาจเบ็ดเสร็จพระพุทธเจ้าก็บอกอย่างนี้ สมัย พระองค์ อุปสมบทกรรมแก่ผู้มาขอบวช พระพุทธเจ้าก็ใช้เอหิภิกขุอุปสัมปทา ว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเราตรัสไว้ดีแล้ว เธอจงประพฤติตามธรรมวินัยนั่นเถิด ผู้ที่ได้บรรลุธรรมตรัสรู้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อน พระพุทธเจ้าก็ใช้คำว่าเธอจงประพฤติตามธรรมวินัยนั่นเถิด ถ้าผู้ที่เป็นปุถุชนมาขอบวช พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เธอจงเป็นผู้ประพฤติตามธรรมวินัยให้เป็นที่สิ้นทุกข์เถิด ก็เท่านี้เองแล้วก็ไปแล้วไป ไปปฏิบัติตามธรรมวินัยตามธรรมวินัยก็คือนี่แหละเราทำอยู่นี่แหละ เรามีสติดูสติมีสติเนี่ย ก็เป็นการรักษาศีลมีสติก็เป็นการเจริญสมาธิ มีสติก็เป็นการเจริญภาวนาปัญญาไปพร้อมพร้อมกัน มันก็กงจักหมุนไปพร้อมกัน จะเป็นหนึ่งขี้สองขี้สามขี้ถ้าเป็นกงจัก มันก็สนับสนุนกันศีลสนับสนุนให้เกิดสมาธิสมาธิสนับสนุนให้เกิดปัญญาปัญญาสนับสนุนให้เกิดศีลศีลสนับสนุนให้เกิดสมาธิสมาธิสนับสนุนให้เกิดปัญญาเป็นอย่างนั้น การปฏิบัติไม่ใช่ออกหน้าออกหลังมันเป็นกอมันเป็น แนวร่วมที่มันทำให้เกิด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ศีลสมาธิปัญญา คนเจริญสติก็เป็นอย่างนั้นนะ ความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวเนี่ยต้นตอ ต้นตอที่ทำให้เกิดศีลต้นตอที่ทำให้เกิดสมาธิต้นตอที่ทำให้เกิดปัญญามันต้องมีสติมันต้องมีสติ สติมันมีได้ยังไงต้องสร้างเอาอะไรมาสร้างเอากายที่มันเป็นจริงอยู่นี่แล้ว มันหลงมันสุขมันทุกข์ก็มีอยู่ในกายเราจะได้รู้มัน ก็จิตใจนี่แหละที่มันจะเกิดสุขเกิดทุกข์มันก็แสดงบางทีมันแซงหน้าแซงหลังด้วยการเจริญสติ แซงจนหลงไปกับมัน มันสุขก็หลงไปกับความสุขมันทุกข์ก็หลงไปความสุข โดยเฉพาะความคิด ที่มันไม่ได้ตั้งใจ เพราะไม่มีสติพุทธออกมาได้ ก็เห็นมันเห็นแล้วเห็นอีกเห็นแล้วเห็นอีก รู้แล้วรู้อีกรู้เรื่องเก่ารู้แล้วรู้อีกการรู้เรื่องเก่ารู้แล้วรู้อีกมันไม่ใช่ธรรมดา มันจะเป็นปัญญาด้วยตรงนั้นนะ มันจะเป็นธรรมดาเห็นกายเคลื่อนกายไหวอยู่เนี่ย เห็นอยู่บ่อยๆเห็นอยู่บ่อยๆอ้าวที่แรกก็เจตนา เห็นกายเห็นกายไปไปมามันก็ไม่ใช่แล้วมันก้าวล่วง เห็นรูปเห็นนามไปเลย อืมเห็นรูปเห็นนามไปเลยเคลื่อนไหวอยู่นี่มันเป็นรูปเป็นนาม กายานุปัสสนามีสติเห็นกาย เวทนานุปัสสนามีสติเห็นสุขเห็นทุกข์ จิตตานุปัสสนามีสติเห็นความคิดธรรมานุปัสสนามีสติเห็นธรรมอารมณ์ที่เป็นกุศลและอกุศล มันก็ออกหน้าออกตา สี่อย่างนี้เป็นด่านทำให้หลง เราจะเปรียบเหมือนทางแยกพัดเข้าไปง่ายๆหลงเข้าไปง่ายๆหลงกับกายหลงกับเวทนาหลงกับความคิดหลงกับธรรมที่มันเกิดขึ้น ความสุขก็เป็นธรรมความทุกข์ก็เป็นธรรมแต่มันเป็นธรรมที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นอกุศล อกุศลก็คือทำให้มันเศร้าหมองทำให้มืดมน กุศลก็ทำให้เฉลียวฉลาด ก็ดูมัน มันก็แสดงของเขาอยู่นั่นแหละ เอาไปเอามาเมื่อดูไปดูมาดูไปดูมาก็เห็นเป็นรูปธรรมเห็นเป็นนามธรรมนะ ไม่ใช่เห็นเป็นกายเห็นเป็นเวทนาเห็นเป็นจิตเห็นเป็นธรรมเห็นเป็นรูปเป็นนามนะ จะรูปเลยป่ะเนี่ย จะรูปเลยป่ะเนี่ย เวทนาอาจจะไม่ต้องเรียกว่าเวทนา เรียกว่าเป็นอาการเสียแล้วป่ะเนี่ยง่ายง่าย จะเรียกเวทนามันสุขมันทุกข์ ความสุขความทุกข์ก็ยังแบ่งชั้นอยู่สุขทุกข์ สุขมันก็เป็นสุขจริงๆทุกข์มันก็เป็นทุกข์จริงๆมันจริง พอมาเห็นเป็นอาการมันไม่จริงมันเป็นเป็นอาการ เป็นเพียงอาการ คำว่าสุขว่าทุกข์ความร้อนความหนาวความหิวความปวดความเมื่อย ความโกรธความโลภความหลงความรักความชังความลังเลสงสัยความคิดฟุ้งซ่าน ที่มันเกิดขึ้นกับรูปกับนามมันเป็นอาการขอบคุณเขาถ้ารูปไม่มีอาการนามไม่มีอาการเขาก็ไม่เรียกว่ารูปเขาไม่เรียกว่านาม มันก็จะไม่ได้บรรลุธรรมเลย ถ้าไม่เรียกว่ารูปถ้าไม่เรียกว่านามไม่มีโอกาสบรรลุธรรม ถ้าเขาไม่แสดงอะไรออกมา การบรรลุธรรมคือเขาแสดงออกมาจนตอบได้ว่ารู้แล้ว รู้ก็รู้จบด้วยเห็นแล้วละเรื่องเนี่ยมันก็เรื่องเก่า ความโกรธก็อันเก่าความทุกข์ก็อันเก่าแม้จะทุกข์แบบไหนก็คือความทุกข์ ความโกรธแม้จะโกรธแบบไหนก็ตามคนอื่นทำให้โกรธอะไรทำให้โกรธมันก็คือความโกรธ ความรักแก่รักคู่รักคนรักผ้ารักเสื้อรักวัวรักควายรักบ้านรักช่องมันก็คือความรักอันเดียวกันแล้วก็มันก็เลยหลอกไม่ได้มันเป็นอาการ มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆมันเป็นอาการ ถ้าตอบได้ว่ามันเป็นอาการก็จิ๊บจ้อยแล้ววะนะ จิ๊บจ้อยเหลือเกินความรู้สึกตัวยิ่งใหญ่มีอำนาจเป็นธรรมเกิดขึ้นแล้ว บรรลุธรรมแล้วเข้าอกเข้าใจเห็นแจ้งตามความเป็นจริง บรรลุธรรมก็คือบรรลุอยู่บนกายบนรูปบนนาม รูปหลอกไปได้นามหลอกไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแต่ก่อนในรูปก็หลอกนามก็หลอก ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ยอมมันหมดมันโกรธก็ยอมทำตามความโกรธมันรักก็ยอมทำตามความรักมันทุกข์ก็ยอมทำตามความทุกข์ เคยยิ้มแย้มแจ่มใสเวลามันทุกข์ก็หน่าเศร้า ก็ยอมมันไปบัดนี้มันเห็นแจ้ง มันเห็นแจ้งมันมีสติ มันเห็นแจ้งอะไรมันหลอกไม่ได้เพราะสตินี่เป็น สติอินทรีย์ มันเป็นใหญ่ แต่ก่อนตามันเป็นใหญ่หูมันเป็นใหญ่ พอเราสร้างสติไปสร้างสติไปอ้าวตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียง มันไม่ใหญ่เท่าสตินะ ไม่ใช่ใหญ่แบบเป็นธรรม สตินี่มันใหญ่เป็นอินทรีย์เหมือนกัน มันรอบรู้มันหลอกไม่ได้ ถ้าตามันหลอกได้ความรู้สึกตัวมันหลอกไม่ได้หลอกตัวเราก็หลอกไม่ได้ ถ้าหลอกตัวเราไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าใครจะไปหลอกใคร ถ้าหลอกเราได้เราก็หลอกคนอื่นได้มัน double หลอก ถ้าหลอกตัวเองไม่ได้เราหลอกคนอื่นก็ไม่เป็น โกรธคนอื่นก็ไม่เป็นถ้าโกรธก็คือมันโกรธ ความโกรธมันหลอกตัวเราความโกรธมันไม่หลอกตัวเรา มันเห็นอย่างนี้เรียกว่ารู้ธรรม เดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านี้มันหลอกเราความกลัวก็หลอกเราความโกรธก็หลอกเราความทุกข์ก็หลอกเรา หลายอย่างที่มันหลอกเราเป็นภาระมาก จึงจำเป็นต้องปฏิบัติธรรม ให้เห็นซะให้พบเห็นซะ ให้เรามาพบกันพบกันตรงนี้ถ้าเราพบกันตรงนี้อะไรๆมันก็จะดีไปเลยไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปมีกฎระเบียบอะไรนะใช่ชีวิตของเราอันถูกต้องอันชอบ อยู่โดยชอบ อยู่โดยชอบก็คืออยู่ด้วยความรู้สึกตัวอยู่ด้วยความรู้สึกตัว ไม่ใช่อยู่สุขโตนะไม่ใช่อยู่ วัดเชตวันวัดเวฬุวันวัด อะไรต่างๆไม่ใช่อยู่โดยชอบคืออยู่ มีสติเป็นหน้ารอบ คือไม่เผลอนี่ว่าอยู่โดยชอบ ผู้มีสติเป็นหน้ารอบไม่เผลอเหมือนพระขีณาสพผู้มีสติเป็นวินัยเรียกว่าอยู่โดยชอบ อยู่นั่งรถเมล์ก็อยู่โดยชอบทำงานเดินตามถนนหนทางก็อยู่โดยชอบ ความอยู่โดยชอบมันคือชีวิตเรา ไม่ใช่เป็นเลือกที่เลือกทางนะ ถ้าอยู่โดยชอบตรงนี้แล้วเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร แต่สมมติว่าเราร้อน แล้วก็อยู่โดยชอบได้ เรื่องของความอยู่โดยชอบ ถ้ามันร้อนเราก็อยู่โดยชอบ การอยู่โดยชอบเนี่ยมัน อันเรื่องของความร้อนมันก็ค่อยเป็นไป ความหนาวมันก็ค่อยเป็นไป มันเป็นเรื่องไม่ใหญ่โตมันก็อยู่โดยชอบแต่ความรู้สึกว่าเรา มาเกี่ยวข้องกับความร้อนมาเกี่ยวข้องกับความหนาว มาเกี่ยวข้องกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันก็ใช่เป็นดอกถ้าอยู่โดยชอบภายในเป็นแล้ว ถ้าอยู่โดยชอบภายในไม่เป็นมันก็ อะไรๆก็จะหลงไปตะพื้ตะพือไปบานปลายไป ถ้าอยู่โดยชอบภายในแล้วมันไม่บานปลายไม่เป็นหนึ่งเป็นสองไปมันก็จบมันก็จบ อันอื่นมันก็ไม่มีปัญหานะถ้าอยู่โดยชอบภายในเป็น เราอยู่ด้วยกันก็เป็นอย่างนั้น แม้ว่าจะอยู่ในอัฐานะหรือฐานะแบบไหน ความเป็นจริงเราอยู่ด้วยกัน อืม เออโอ้ปฏิบัติรู้สึกตัวโอ้หลวงพ่อเทียนอยู่ตรงนี้เนาะนะ โอ้มาจูจากหลวงพ่อเทียน พอเห็นรูปเห็นนามโอ้หลวงพ่อเทียนอยู่ตรงนี้เนาะโอ้ ฉลาดเนาะหลวงพ่อเทียน พระพุทธเจ้าโอ้ยช่างฉลาดเหลือเกินพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ รักพระพุทธเจ้ารักธรรมรักวินัยรักครูอาจารย์เคารพเพื่อน ไม่มีใครที่เราไม่เคารพเลยถ้าเราอยู่โดยชอบตรงนั้น ถ้าอยู่โดยชอบจริงๆเราโกรธกันก็ไม่เป็นด่ากันก็ไม่เป็น ทะเลาะวิวาทกันไม่เป็นถ้าอยู่โดยชอบตรงนี้ได้ ไม่ได้อดได้ทนเพราะเห็นเห็นก็เห็นอันเดียวกัน จนมีคำสอนว่า ฟังเสียงทุกเสียงเหมือนเสียงพระสวดมนต์ดูคนทุกคนเป็นพระพุทธเจ้า มันเหมือนเหมือนกัน มองแบบดูคนทุกคนเหมือนพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนมีพระนิพพานอยู่ตรงนั้น ปานนั่นแล้วคนมีสตินะ ไม่แปลกไม่แยกไม่มีชั้นวรรณะไม่มีลัทธิไม่มีเพศ ไม่มีวัยเป็นความรู้สึกตัวที่มองกันแบบ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ออกหน้าออกตาคือความเมตตาสงสารเห็นอกเห็นใจ เราโกรธเราเห็นเราโกรธโอ้เรารู้ตัวเราเวลามันโกรธ เวลาคนอื่นโกรธเขาก็เป็นทุกข์แบบนี้เวลาคนอื่นทุกข์เขาก็เป็นทุกข์แบบนี้เราเห็นใจเขาเห็นใจเราคือเห็นใจคนอื่น ถ้าจะแก้คนอื่นแก้เรา แก้เรา เรารักพ่อรักแม่เราก็แก้ตัวเรา อย่าให้มีปัญหา รักบุตรภรรยาสามีก็ต้องมาดูตัวเองอย่าให้มีปัญหาอย่าให้มีทุกข์ อย่าให้มีปัญหาเกิดขึ้นกับกายกับใจเรา ก็แสดงว่าความรักบริสุทธิ์ ถ้าเราไม่มีปัญหาแล้ว ความรักก็ราบรื่น จะเป็นบุตรภรรยาสามีก็ราบรื่นถ้าเราไม่มีปัญหา แม้เราจะรักเหมือนใจจะขาดถ้าตัวคนที่เรารักมีปัญหามันก็ไม่สำเร็จหรอก นะเพราะนั้นจะมาสร้างความรักที่เป็นอมตะคือนี่ละปฏิบัติธรรมนี่ละ พระพุทธเจ้าของเราเป็นยอดนักรักนะ นี่เราก็จะอยู่เข้าสาตามสมมุติบัญญัติ ตามสมมุติบัญญัติถ้าเราพบกันตั้งต้นเริ่มต้นที่ตัวปฏิบัติ ให้เดินก็ดีไป สมควรอย่างใดไม่สมควรอย่างไร กาลเทศะอย่างไรเราก็จะรู้ไป มันมีความถูกต้องใช่กายใช่จิตที่จะเกี่ยวข้องกับอะไรอะไรก็ตามมันมี ความถูกต้องชอบธรรมอยู่ บางอย่างก็งดงามไป กิริยามารยาทก็งดงามไปนิสัยใจคอก็งดงามไป คอยดูเลือกดูยามดูเวลางดงามไป ทีแรกก็มีนาฬิกาปลุกเร่งเร่งพอฝึกไปฝึกไปไม่ต้องดูนาฬิกามันตื่นเราเองเวลาไปฉันมันก็ไม่ได้ ตีละครั้งเรียกกันเยี่ยงหูฟังถึงเวลาก็ไปกันเอง มันก็หัดไปจะตื่นมันก็ปวดหนักปวดเบามาตื่นขึ้นมาก็ถ่ายหนักถ่ายเบา ล้างหน้าแปรงกันก็มันก็ถึงเวลาที่ไปทำวัดใช่เวลาเดินจงกรมพักผ่อนเตรียมเนื้อเตรียมตัวเล็กน้อยมันก็ไปกันเองมันไปของมันดังเองถ้าฝึกตนตนมันก็พาไปความดีก็พาไปความชอบก็พาไป ถ้าเราไม่ฝึกไม่เริ่มต้นจากตัวเรามันก็ ก็จะต้องให้กฎให้เกณฑ์ให้อะไรอยู่นั่นแหละ ต้องใช้นาฬิกาต้องใช้อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยต้องมีผู้บอกผู้สอนอาศัยพี่เลี้ยง อันนั้นก็มีเหมือนกันแต่ช่วยได้เหมือนกัน แต่เอาจริงๆเนี่ยนะถ้าฝึกสติเนี่ย มันก็จะดีไปอีกหลายๆอย่าง การถ่ายเป็นเวลาการตื่นเป็นเวลาการนอนเป็นเวลา การเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไงเป็นเกลือไปทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะมีไข้ป่ามาลาเรียก็ไม่เป็นไข้ คิดอย่างนั้นนะแม้จะมีงูใหญ่มีช้างมีเสือช้างเสือก็จะไม่กัดไม่ทำลาย มันก็งดงามไปเอง เดินผ่านเดินผ่านเก้งผ่านกวางเก้งกวางก็ไม่เห่า มันก็เป็นไปเองตามธรรมชาติหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นธรรมชาติเป็น อะไรไป จน คำสอนในพระสูตรจนตรัสไว้ว่าผู้มี เมตตากรุณาเต็มเปี่ยมแม้แต่กินยาพิษก็ไม่เป็นพิษท่านว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าอย่าไปกินนะ ถ้าท่านว่านั่นนะ กินยาพิษก็ไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ฝันไม่ฝันร้าย แม้แต่ถูกพิษอะไรก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยมีคุณธรรมไม่อะไรเมตตาจริงๆนะ เปี่ยมรู้อยู่เสมอเลย นี่เอาตรงนี้เราพบกันตรงนี้พบกันตรงนี้ เข้าถึงตัวเอง อย่ามาเข้าถึงครูอาจารย์ฉันชอบอาจารย์ตรงนั้นฉันชอบหลวงพ่อตรงนี้ อย่าเลย มาอยู่กับตัวเรามารู้ตัวเรามารู้ตัวเรา มีสติสัมปชัญญะลงไป เคารพอาจารย์ก็คือเคารพเรา สามารถยกมือไหว้เรายกมือไหว้เนี่ยดูจริงๆเราเขาเราไหว้เรานะ เรามีคุณธรรมนะจึงยกมือไหว้ได้ที่จริงมันเกิดจากเรา เราก็มองว่าเราไหว้อาจารย์ที่จริงมันเป็น สมบัติของเรา สามารถยกมือไหว้สามารถแสดงความเคารพเรามีคุณธรรม ถ้าเราไม่มีคุณธรรมเรายกมือไหว้ไม่เป็นหรอก โอ้เรานะ สามารถยกมือไหว้ได้ขอบคุณเราขอบคุณเรา โอกาสที่จะหลงเราไม่หลงโอ้เราขอบคุณเรา โอกาสที่จะโกรธเราไม่โกรธโอ้ขอบคุณเรา โอกาสที่จะทุกข์เราไม่ทุกข์โอ้ขอบคุณเราขอบคุณเรา การรู้จักขอบคุณตัวเองนะมันเป็นความลึกซึ้งนะ เหมือนกับเราแก้เราแก้ปัญหา เวลาใดมันรู้สึกตัวนะโธ่มันลึกซึ้งนะ เวลาใดที่มันโกรธรู้สึกตัวลึกซึ้งนะ เวลาใดที่มันทุกข์รู้สึกตัวมันลึกซึ้ง แต่แก้ความผิดเป็นความถูก มันสมน้ำสมเนื้อสมน้ำหน้าความหลงสมน้ำหน้าความทุกข์ สมน้ำหน้าความโกรธ ควรที่จะทำกับมันอย่างนั้นความโกรธ เวลามันโกรธรู้สึกตัวไม่โกรธ ต้องทำอย่างนั้นเวลามันทุกข์รู้สึกตัวไม่ทุกข์ เวลามันกลัวมันอะไรก็ตามรู้สึกตัวมันจึงสมน้ำสมเนื้อ พระพุทธเจ้าจึงว่าเมื่อมีเกิดก็ต้องไม่ไม่เกิดเมื่อมีแก่ก็ต้องไม่ไม่แก่ เมื่อมีเก็บก็ต้องไม่ไม่เก็บเมื่อมีตายก็ต้องไม่ไม่ตายมันตรงตรงนั่นด้วย ตรงนั่นแหละ อะไรอะไรมันก็ตรงนั่นแหละ ที่ว่าจบแล้วล่ะชีวิตของเราถ้ามันตรงข้ามกันนะนะ ความโกรธก็ไม่โกรธความหลงก็ไม่หลงความทุกข์ก็ไม่ทุกข์ ถ้าทำไม่เป็นตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมีคุณภาพอะไรชีวิตของเรา เอาอะไรเป็นคุณภาพเอายศถาบรรดาศักดิ์เอาวุฒิภาวะเอาชาติเอาอะไรมาอวดกัน ถ้ายังเปลี่ยนตรงนี้ไม่เป็น ไม่มีดอก มันสมมุติมันหลอกตัวเอง ถ้าหลงแล้วไม่มีความรู้สึกตัวถ้าโกรธแล้วไม่มีความรู้ตัว มันต้องเอาตรงนี้ตรงนี้จึงจะ คุ้มค่ากับชีวิตของเราอย่าไปเอาอันอื่นเกินไปมามองตนมามองตน นี่คือตัวปฏิบัติถูกหรือผิด ฟังดูแล้วก็ฟังดู แล้วก็ทำดูสัมผัสลองดู ไม่ต้องมีคำถาม สัมผัสลองดูสัมผัสลองดู เนาะ พอได้ยินไหม นี่หลวงพ่อก็พูดอย่างนี้นะอ่า ก็พูดอย่างนี้แหละไม่ต้องการให้ใครมายกย่อง ไม่อยากได้อะไรจากท่าน พูดในสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่เป็นทุกข์ไม่ตั้งใจจะให้มันดีเพื่อให้โยมยกย่องไม่มีเลย จะพูดในสิ่งที่มันถูกต้อง เท่านั้นเอง จะพูดจะบอกในสิ่งที่มันถูกต้อง มันสะดวกมันสบาย มันสะดวกสบายผู้พูดก็ได้บรรลุธรรม ผู้ฟังไม่รู้จะได้บรรลุธรรมหรือเปล่า <laughs> ผู้พูดได้บรรลุธรรมนะ ธรรมเทศนาใหม่เนี่ย ธรรมเทศนาใหม่ได้บรรลุธรรมนะ เพราะว่าสิ่งที่พูดไม่ได้จำมา มันเป็นของมันมันบอกความจริงนะ ผู้ฟังก็เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ได้บุญทั้งสองฝ่าย ได้บุญทั้งสองฝ่ายผู้แสดงก็ได้บุญผู้ฟังก็ได้บุญ มันต้องอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่อย่าไปเทศจ้องเดี๋ยวโยมท่านสิบท่านหาเป็นเทวายสันฟ้าย้อนย้อนได้โยมเด้อ <laughs> เป็นสวรรค์ของน้องอย่ามาของโยขีดินได้โยมได้มากหลายแบบนั้น